ท่านใดยังไม่ได้ขอเข้ากลุ่ม FC ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเข้ามากันได้เลยนะครับ สาระความรู้และความบันเทิงมากมาย ลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับ ต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนของคุณได้โคจรไปอยู่ในเรือนวินาศเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ไปอยู่กับดาวอังคาร อยู่กับดาวศุกร์ซึ่งจริงๆแล้ว ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของสิงห์ที่ไปอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่สมพลแต่ไปอยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งนะครับ ฉะนั้น ต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในสัปดาห์หน้านี้อาจจะมีปัญหาเก่าๆหรือเรื่องราวอะไรก็ตามที่คุณเคยแก้ปัญหาจนมันจบไปแล้วนะครับกลับที่ต้องกลับมาให้คุณแก้ปัญหาใหม่ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณนั้นหงุดหงิดพอสมควรยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานบางอันซึ่งคุณแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วจู่ๆดาวมันก็โคจรทำให้คุณนั้น จะต้องเข้าไปทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้อาจจะมีการหงุดหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆนะครับหรือว่า กับ ผู้ร่วมงานนะครับอาจจะมีการขัดแย้งกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์หรือการรื้อฟื้นเรื่องที่มันทำให้ต่างฝ่ายต่างหงุดหงิดใจขึ้นมาในช่วงสัปดาห์หน้านี้ก็ขอให้พึงระมัดระวังนิดนึงนะครับ และวันที่ควรพึงระวังที่สุดในสัปดาห์หน้านี้ก็คือในวันอังคารและวันศุกร์ อังคารและศุกร์2วันนี้เป็น2วันที่อาจจะมีความขัดแย้งหรือว่าเรื่องไม่พึงพอใจ ในวงงานก็ได้นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังเอาไว้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ แต่อย่างไรก็ดีครับ ในเรื่องของการเงินนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นถือว่าการเงินดวงวาสนาทางด้านการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก ก็จะไม่ดีได้ยังไงล่ะครับดาวเจ้าเรือนการเงินไปโคจรอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีการเงินการทองจะยังคล่องตัวตลอดทั้งสัปดาห์มีเงินพิเศษเข้ามาหรือว่า อะไรก็ตามที่คุณ ทำมันไว้ก่อนหน้านี้อาจจะมาผลิดอกออกผลในช่วงสัปดาห์หน้าตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์หน้านี้นะครับวันที่โชคดีในเรื่องของการเงินก็คือในช่วงวันพฤหัสและวันเสาร์2วันนี้เป็น2วันแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเจรจาอะไรสำคัญสำคัญให้ใช้ใน2วันนี้ก็คือวันพฤหัสและวันเสาร์นะครับ อย่างไรก็ตามครับชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาของคุณอยู่แต่ที่มันแปลกออกไปกว่าเดิมคือดาวเกตมันได้ย้ายมาอยู่ทับลัคนาราศีสิงห์แล้วก็เล็งไปยังดาวพฤหัส คุณรู้ไหมว่าดาวพฤหัสกับดาวเกตเนี่ยมันมีความพ้องกันอย่างหนึ่งคือเมื่อมันมาเจอกันในองศาที่มันต้องกันหรือว่าเล็งกันหรือว่าสัมพันธ์กันอย่างไรก็ตาม มันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับนะครับสิ่งที่จะได้ความโชคดีต่างๆที่เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาบันดาลให้คุณฉะนั้น คุณรู้สึกติดขัดอะไรหรือไม่สบายใจเรื่องใดติดขัดอะไรไม่สบายใจหงุดหงิดอะไรเรื่องใดหรืออยากจะขออะไรเรื่องใดให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดู ดาวเกตย้ายไปเล็งพฤหัสนั้นไม่ธรรมดานะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะชาวสิงห์ ความรักก็ยังไปได้นะจะมีจุกจิกหงุดหงิดก็คืออย่าไปลื้อฟื้นเรื่องเก่าๆมาทำให้ทะเลาะกันก็แล้วกันโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับส่วนคนที่ยังโสดนะจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจอาจจะมาเจอกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับโชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล ต้องการขายบ้านคอนโดหรือปล่อยเช่า รีวิวบ้านและคอนโดลงช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย รีวิวบ้านคอนโดตามหลักฮวงจุ้ยให้บ้านและคอนโดของคุณถึงกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นจะขายจะเช่าก็ง่ายขึ้น ให้คุณคุยกันเองกับผู้ซื้อผู้เช่าโดยตรงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming6666